ไปดูในโลกออนไลน์กันบ้างนะคะ ถึงความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแฮชแท็ก Cambodia Open Fire หรือว่ากัมพูชายิงก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ติดเทรนด์ X ด้วยยอดโพสต์เกือบ สาม ล้านครั้งค่ะ บอกให้โลกรู้ว่ากัมพูชาเนี่ยเริ่มก่อนนะ
ค่ะ
นะคะไทยแล้วก็ตอบโต้ไปด้วยสันติวิธีก็ไม่ได้เนี่ยนะคะก็เลยต้องมีการตอบโต้กันแบบนี้แต่ใดก็ตามค่ะไปดูความเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณซึ่งเป็นอดีตเพื่อนสนิทกับสมเด็จฮุนเซนปรากฏว่าเมื่อวานก็โพสต์ผ่าน X เหมือนกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการโพสต์ข้อความครั้งแรกในช่วงที่มีการปะทะใหม่ๆนายทักษิณได้บอกว่าฮุนเซนได้บัญชาการการยิงเข้ามาในเขตไทยแต่เช้าโดยเป็นฝ่ายยิงก่อนถือว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและจริยธรรมของการอยู่ร่วมกันฉันเพื่อนบ้านที่ดีต่อมาช่วงค่ำค่ะมีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งนายทักษิณได้โพสต์ข้อความผ่าน X อีกนะบอกว่ามีหลายประเทศเป็นห่วงสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเสนอตัวมาช่วยไกล่เกลี่ยผมเลยขอขอบคุณทุกคนไป
ค่ะ
แต่บอกว่าอยากจะขอเวลาหน่อยเพราะคงต้องปล่อยให้ทางทหารไทยทำหน้าที่ช่วยสั่งสอนความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนก่อนมันช่างเหมือนพระยาระแวกเสียจริงๆอันนี้เป็นข้อความที่นายทักษิณโพสต์เอาไว้ผ่าน X เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าพอมีการโพสต์ข้อความแบบนี้ปุ๊บ สมเด็จฮุนเซนก็มีเหมือนกันค่ะโพสต์ตอบโต้ผ่านทาง Facebook ด้วยข้อความที่ดุเดือดบอกว่าที่นายทักษิณโพสต์โพสต์ว่าจะสั่งสอนบทเรียนแก่ฮุนเซนยิ่งตอกย้ำถึงการรุกรานทางทหารของไทยที่มีต่อกัมพูชานอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาที่กล่าวหานายทักษิณว่าเป็นคนทรยศและอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆในไทยด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพนิ่งที่ถ่ายร่วมเฟรมกับใครบ้างทั้งนายกแล้วก็อดีตนายกไทยสี่คนค่ะก็คือนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ภาพนายทักษิณนะคะ
ครับ
แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์นายสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็นางสาวแพทองธารชินวัตรอีกด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ